ที่ท่านสวอธิบายอ่ะกลับมาที่อาจารย์วีรพัฒน์ค่ะ
ผมเห็นเป็นห่วงเหมือนกับที่ท่านสวเป็นห่วงเลยนะครับผมก็ไม่สบายใจที่อยู่ดีท่านประธานสภาจะมาแต่ผมขอเอาตรรกะให้ชัดเจนก่อน
วินิจฉัย อ่ะ
ตอนแรกบอกว่าอย่าไปบอกว่าสสนิติบัญญัติเป็นเจ้าของร่างกายประชาชนเป็นเจ้าของร่างกายต้องถามประชาชนก่อนให้ลงมติก่อนว่าท่านจะมาแก้เนี่ยเขายอมหรือเปล่าแต่ถ้าคิดในหลักการเดียวกันเนี่ยสมมุติว่าเราเดินหน้าแก้ไปและสุดท้ายก็ต้องไปลงประชามติขอประชาชนอยู่ดีถ้าเกิดท่านเชื่ออย่างแท้จริงนะครับว่าประชาชนเป็นเจ้าของประเทศประชาชนไม่ถูกหลอกไม่ถูกซื้อเสียงประชาชนมีสติปัญญาคิดเองได้และท่านจะต้องกังวลอะไรเพราะว่าถ้าสุดท้ายที่เขาร่างกันมาทั้งฉบับใหม่เนี่ยไม่ดีจริงประชาชนก็ต้องไม่เอาผมถึงเคยพูดในบทความและรายการโทรทัศน์ว่า แก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยอย่าไปดูถูกประชาชนถ้าเกิดท่านอ้างประชาชนท่านก็ต้องให้เกียรติประชาชนไม่ใช่ว่าถ้าเกิดประชาชนขอเสียงประชาชนในแบบที่ต้องการแต่ถึงเวลาแล้วพออีกฝ่ายหนึ่งเขาจะร่างใหม่แต่ขอประชาชนท่านบอกว่าอันนั้นเนี่ยเชื่อไม่ได้แล้วสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวปรากฏว่าประชาชนเนี่ยหลงเชื่อนักการเมืองไปลงประชามติรับฉบับใหม่มาสุดท้ายท่านก็ไม่เชื่อประชาชนดีๆปัญหาเนี่ยมันก็เลยผิดเพี้ยนทั้งสิ้นแต่เอาล่ะนะครับผมคิดว่าวันนี้เนี่ยเราอย่ามาเถียงกันเลยว่า
ค่ะ
เราควรจะมีศาลมาถ่วงดุลไหมคำตอบคือควรมีผมเห็นด้วยว่าควรมีนะครับอย่ามาเถียงกันเลยว่าเอ๊ะเราจะปล่อยให้การแก้ไขลงประชามตินักการเมืองทำอะไรก็ได้หรือเปล่าอย่ามาเถียงกันเลยครับผมก็ไม่เห็นด้วยว่ามันจะทำให้ผมสบายใจคำถามคืออย่างนี้ครับคำถามคือระบอบประชาธิปไตยเนี่ยนะครับถ้าเราจะไปพร้อมๆกันเนี่ยนะครับมันถูกใจทุกคนพร้อมๆกันในเวลาเดียวกันได้หรือไม่ใช่ไหมครับแค่ในรายการนี้ผมกับท่านสสรจนาอาจจะถูกใจไม่ตรงกันแล้วและจะอะไรอีกกว่า 60-70 ล้านคนมันก็ต้องหาวิธีคอม
ค่ะ
p r o m i s e หาวิธีเจรจาแบ่งปันผลประโยชน์แล้วก็แบ่งปันกันว่าถ้าเราจะเดินไปด้วยกันที่มันแฟร์กับทุกฝ่ายเนี่ยคืออะไร สิ่งที่แฟร์ทุกฝ่ายนะครับ หากประชาชนจะเลือกคนดีมาเป็นตัวแทนในสภานะครับอย่ามามีนักการเมืองที่ทำให้ท่านสวรสนาและประชาชนหลายคนเนี่ยต้องรันทดใจเวลาเห็นนะครับอย่างที่ท่านว่าผมก็รู้สึกไม่ดีเหมือนกันคำตอบคือเราต้องให้โอกาสประชาชนเนี่ยได้เรียนรู้จากประสบการณ์และความผิดพลาดและความสำเร็จของตัวเองหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าถ้าวันนี้นะครับถ้าวันนี้ท่านสวรสนาเชื่ออย่างเต็มใจและโดยสติใจว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญ291
เข้าใจเข้าใจค่ะ
ครั้งนี้เนี่ยมันนำไปสู่สิ่งที่ไม่ดีนำไปสู่ การช่วยเหลือคนบางคนนำไปสู่สิ่งที่มันไม่ดีต่อประเทศชาติแต่ในเมื่อกติกาเนี่ยไม่ได้เปิดช่องให้ตุลาการเข้ามามีอำนาจเนี่ยนะครับครรลองตามประชาธิปไตยที่ต้องเป็นไปตามครรลองธรรมชาติเนี่ยประชาชนก็ต้องช่วยกันดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างที่ท่านสวพูดจริงหรือเปล่าเพราะไม่แน่แก้ออกมาแล้วประเทศชาติอาจจะเจริญก็ได้
อืม
ผมไม่กล้าพูดนะครับว่าผมเป็นคนทำนายอนาคตได้
อืม อืม
ถ้าเกิดประชาชนเรียนรู้ว่า นักการเมืองชุดนี้ทำไม่ดีสิ่งที่พรรคการเมืองสัญญาไว้ทำไม่ดีเขาก็จะต้องเรียนรู้ตัวเองว่าเอาละต่อไปนี้เขาเชื่อคนเหล่านี้ไม่ได้แต่ถ้าสมมติเราตัดตอนการเรียนรู้อยู่ดีให้ตุลาการ9ท่านอาศัยเสียงข้างเล็กๆเนี่ยนะครับ5ใน9หรือว่า9ทั้งหมดเนี่ยเข้ามาตัดสินใจแทนประชาชนทั้งประเทศสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะกลับไปสู่วังวนของความเฮงซวยทางการเมืองก็คือประชาชนก็จะไม่เชื่อศาลเพราะประชาชนยังปักใจเชื่อว่าการแก้ไขครั้งนี้เนี่ยมันน่าจะทำต่อไปได้ทั้งที่ความเป็นจริงมันอาจจะเป็นเหมือนที่ท่านสวพูดเลยก็ได้แต่ประชาชนไม่มีโอกาสได้เห็นนะครับเพราะอยู่ดีถูกอำนาจ ตุลาการหรือในอดีตคืออำนาจรัฐประหารเข้ามามันก็หมายความว่าเราไม่เคยที่จะเรียนรู้ด้วยตัวเองเลยว่าสิ่งที่เราตัดสินใจที่จะเห็นด้วยวันนี้เนี่ยตกลงมันดีจริงหรือเปล่า
ค่ะ
เมื่อเป็นแบบนี้เนี่ยคำถามมันจะอยู่อย่างนี้ครับเราคงไม่ต้องไปเถียงกันเรื่องมาตรา 68 แล้วเรามาเถียงกันว่าระบอบประชาธิปไตยเนี่ย มันคือระบอบที่พอคนกลุ่มหนึ่งเห็นว่าไม่แฟร์ไม่เป็นธรรมเนี่ยขอให้คนเสียงข้างน้อย9ท่านเนี่ยเข้ามาตัดสินแทนหรือเรากำลังจะบอกว่าตัดสินแทนได้นะครับ9ท่านตัดสินยุบพรรคได้ตัดสินคุณขาดคุณสมบัติทำกับข้าวไม่ไปใช้สิทธิเลือกตั้งได้ตัดสินคุณจะไปทำหนังสือสัญญาต่างประเทศทำได้ตัดสินได้ตั้งเยอะแยะแต่เรื่องบางอย่างซึ่งมันเป็นเรื่องที่รัฐธรรมนูญไม่ได้อำนาจไว้เราก็ต้องอย่าไปเกินขอบเขตเพราะถ้าเกิดตัดสินไปได้ทั้งหมดเนี่ยประเทศนี้ก็อยู่ที่การตัดสินใจของ9คนเท่านั้นไม่ใช่เป็นประชาธิปไตยอีกต่อไป
เข้าใจค่ะ อาจารย์